เอ้ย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  หวัดดีจ้าเออในที่สุดก็กลับมาอีกครั้งกับกอ Channel นะจ๊ะ เออไม่ใช่ดีเกมเมอร์กอนชื่อก็อาจจะแปลกๆเพราะมีซ้ำมาก แต่แต่จริงๆแล้วผมก็ยังคง เออ แต่จริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ทำคลิปและทำหนักกว่าคนอื่นอีกอ่ะ ดังนั้นน่ะ เออ <laughs> พูดยังไงอ่ะ เหมือนตกใจตัวเอง พูดสามคำ พูดไม่ออก พูดไม่ออกจริงๆ เออ เอาล่ะ ถ้า ถ้าหากว่า ถ้าก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อก็อย่าลืมกดติดตามเลยนะ เออใช่ <laughs> ใช่ และระหว่างรับชมคลิปปุ่มไอจะถูก เอ้ย <laughs> ดีเปดีเกมเมอร์สายไหนวะ พูดพืดพืดผับผับ เอาง่ายๆ ผมเองเนี่ยแหละ เหมือนสายพูดติดขัดเนี่ย <laughs> นิดนึงนะ แต่ประโยคเดียวมาก <laughs> เอาล่ะ ถ้าใครดูอยู่ก็ใครมาดูใหม่หรือว่า แล้วเพิ่งถ้าใครมาดูใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้กับผมด้วยนะ หรือถ้าใครที่ หรือว่าถ้าใครมาดู เออ ถ้าใครที่เพิ่งมาดูใหม่ก็อย่า ก็อย่าลืมกดติดตามนะ ส่วนใครที่เป็นขาประจำอยู่แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนพ้องน้องพี่มาดูด้วยนะจ๊ะทุกคน เกมนี้ไม่ทำอะไรสุดๆ The First บักกันตรงห้องนี้อ่ะ เมเติมล่างดิ เล่นผมเล่นสายเมดเหรอฮะ ไอเมดก็คือผมเองไงแต่ แต่สาย tank support นะ มันต้องเป็นผมอยู่แล้ว ปุ๊บ เออเรียบร้อย แค่นี้ก็เจล ไอ้นี่ชิบหายแล้วมึงเอ้ย อือหือ จิ๊ดหน่อยดิหน่อย อืม ไอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
We'll overwhelm them with our numbers.
ยิงไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังหน่อย นี่จริงๆอ่ะ เรียกว่าคือห้ามปลา อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วกูเกือบกูกูเกือบตายไปแล้วโอ้ย เฮ้ยโดนใครนะเฮ้ย
That was a glitch.
โอ้โห พูดได้ประโยชน์เดียว จะไหวไหมล่ะ ไอ้คลิปที่เพิ่งทำมาหลายคลิป น่าจะดูน่าจะรู้รู้กันอยู่ว่ายอดวิวมันน้อยยอดติดตามคนน้อยน้อยจริงๆไอ้ นักใครเนี่ย เดี๋ยว มึงกูก่อนเถอะ เฮ้ยถอย นี่เฮ้ยเฮ้ย
That was a glitch in the system.
หนี อืม
Ugh, I always take my friends with me. And this time is no exception.
กดลงใครวะเนี่ย อืม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ้าย ทำไมถึงขึ้นคำว่านะ ว่าขึ้นสวยอยากขึ้นว่าเดทอีกรอบนึง เพราะไม่งั้นผมจะสวยกว่านี้อีกอ่ะ
กำลังไป
I hate those
เฮ้ย
prey on the weak.
ช่วยเพื่อนช่วยไม่ได้ อ้าวแล้ว เขาเขาบอกสัญญาณไปไม่ได้ทำฮะ ไม่ได้ทำป้าอะไรเลย เหมือนอะเหมือนลากมาตาย สามคำนะอืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาง่ายๆเหมือนลากมาตาย ทีนี้ไม่มาละแวน ไม่ต้องพูด
Life is great now. But I miss the days when I used to roam the city with my friends.
Don't worry.
อืมใช่มาเนอะ
<laughs> Yeah. Ready?
ถอย
จะมาขึ้นเดทก็ไม่ได้นะเฮ้ย หมายถึงผมอ่ะ เสียจะขึ้นเดทก็ตรง แต่ก็ตอนนี้แหละ
ถอย
ก่อนมือสาย support ไอ้นี่ข้างบนนี่หรอก
กำลังไป
เราหูน้อย
But I just have to win, right? Easy peasy.
An ally has been defeated. An ally has been
หน้าจอดูดเลือดเลย
You have defeated an enemy. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้คือง่ายๆอืม
Oh, the
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้าฮ่าฮ่า สำนึกบ้าง โดนอย่างนี้ ช็อตดีช็อตเด็ดแต่นี่เดี๋ยวดู โอ้ ไอ้ด้านล่างมันกระหน่ำอ่ะอยากจะเตือนจะ เตือนก็ มัน คือเอาง่ายๆนะแต่ผมอ่ะถ้าผมเป็นคนแบกแต่ผมจะ ผมก็จะช่วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Two. Um,
ถอย
ที่สวยแล้ว
Has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปช่วยตรงนี้กัน
มังกร
อืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
Hardware issue.
เหมือน
Keep up and don't cramp my style.
เฮ้ย
ดีมาก
Enjoy!
กัน ได้ที่ที่แพ้ไร
An enemy has been defeated.
อืม
Double kill. An ally has been defeated. Triple kill. สวย
Life is great and all, but I miss the days when I used to
จะมาตายก็ตอนนี้แหละ
Destroyed a tower. Shut down. โจมตี
ขึ้นเหตุไม่
super creep ถูก
เพไม่พอแถมยังออกอาวุธไม่ได้อีก แต่ skill ผมแม่แม่
Your team has destroyed
เหมือนกับฮะบอกโอ้โหโบนี่โก
I don't know the rules, but I just
แต่มันไปลง skill สอง อะโธ ไม่น่าเลย เดี๋ยวยึด อืมอืม
Ready?
ยังชะ จะคิดว่ายังรอดก็เอาให้มันรอดก่อนเถอะ มันถอยก่อนไอ้
ถอย
ไอ้ก็เฮ้ย อะไรวะ
ถอย
ก็มึงอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย จริงๆก็ก็ผมก็กดให้มันหนีมันหนีแต่ดูสักดูเอาเอาเอาแว่น ร้อยแพนด้าเอ้ย คือมันจะเร็วหาพระแสงไอ้เสื้อกันที่ไหนวะ ขนาด
ศัตรูเรียก Dark Slayer
ขน โอ้โห ไม่ถอยก่อน
ถอย
โด โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูลำคาญพวกมึงว่ะ ไปดิ มันหนีไม่ได้
Has been defeated. An ally has been
ก็เริ่มเฮ้ย
Edge technology.
ใช่มันมี เฮ้ยนี่มึงจะเอาเรื่องคืออะไรวะ
Keep up and don't cramp my style.
ถ้าเลือดมึงเหมือนจะไม่ได้นะ ทีม ต้องจริงๆก็ต้อง
My style.
จริงๆโอ้โหจริงๆอะดูสภาพ ไอ้
ถอย Your tower has been destroyed. รวมตัว ป้อมในของเราถูกโจมตี
My toys might look shabby.
อื ม
Yeah. Ready?
มันชอบหนีค่ะมันหนีที่ท่าไอ้วะ
รวมตัว รวมตัว รวมตัว
Life is great now. But I miss the days when I used to roam the city with
โจมตี ฝากดู buff แดงศัตรูที
friends.
นี่
Is angry!
ไม่ได้วะ
เคลียร์ creep เคลียร์ creep เลนมังกรเคลียร์ creep เลนมังกรที
My toys might look shabby,
เคลียร์ creep เลน มังกร ที
but they are products of cutting edge
อืมไงไง
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไอ้ เอาไงวะไม่ต่อที่
ป้อมในของเราถูกโจมตี ถอย
ไอ้เหี้ยสามสิบวิกู จริงๆอะผมจริงๆถ่ายหมดเฉย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Aced.
An ally has been defeated.
โอ้ยอหย่างวะ นัดนี้จะนะกว่าจะได้นัดแล้วการเดียวผมพูดประโยคเดียว อยากจบคลิปอยากจะจบคลิปจริงๆแต่ผมไม่อยากจะอัดต่ออ่ะ มันต้องมีสักนัดที่ที่ผมจะต้องอัดในในนัดที่ไม่มีดาว แต่ว่าคราวนี้ผมจะต้อง อัดใน ช่วงรีเพย์อีกที นัดนี้ก็ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนดีกว่า แม่ มึงเอากูให้กูตกคำเพื่อ กูไม่เอาอย่างนี้นะเว้ย จบ